สวัสดีจ้า มาเด้อจ้ากินข้าวนำฝน ฝนได้สิว่าตำซั่วก็คือจั่งยำเนาะจ้ะเนาะ <laughs> ตำซั่วหมูยอจ้ะ ใส่เห็ดหูหนูกับผักถั่วลันเตาฝนอยาก แล้วก็มีโครงไก่จ้ะ โครงไก่หมักกระเทียมอบเนาะจ้ะ ก็มีผักสลัดนิดนึงจ้ะ กับเม็ดกระถิน พาป้ายอมกิน ป้ายอมเอาเลยจ้ะ คิดอยากจ้ะ คิดอยากใส่เห็ดหูหนูเนาะ ฝนเห็นนั่นป้าเพิ่นกินแต่กี้ ตำซั่วคือยำดอก
ถั่ว ถั่วนี่ หมูด้วย
เห็ดหูหนู วันนี้พาป้ายอมกินแบบแหวกแนวกันเนาะ เฮ็ดกินแต่โดนแล้วจ้ะ บ่ได้เฮ็ดกินจักเทื่อ คิดฮอด หมูยอ เห็ดหูหนูจ้ะ อันนี้ไก่ โครงไก่อบเนาะ ตูดไก่ ป้ายอมมักตูดปะ
มักเยอะ
โอ้ย ใช่ค่ะ เอาตูดหนูปะ
บ่ ใหญ่บ่ ตูดไก่ไม่
อุ้ย ฮ้อนจ้ะ <laughs> เพิ่นของกระป๋อง มันก็เอามันออกมาจากเตา มาเลยจ้า แซ่บๆ ลม <laughs> มือหนุ่มเลย ขนมจีนเพิ่น เส้นยาวคัก ป้ายอมระวังตาเด้อ <laughs> ตาก็ใส่แว่นตาอีกดอกวะ มาจ้า พ่อแม่จ้า อ้ายเอื้อย พี่ป้าน้าอาจ้า ลูกหลานเพื่อนๆ มาได้จ้า ลืมเอิ้น เออ ยังบ่อยากแห่นนะ เอาคอปะ เอาคอปะ เอานี่ วางไว้ไหนเลย อันนี้ก็อร่อยนะคะ ช่วงตูดมัน ใส่มือกันได้ปะ ม่วนกัน เอามาละ ขอโทษด้วยจะฟังคนทำงาน แอดแอดแอดเลยนะ <laughs> เพิ่นเฮ็ดบ่ค่อย บ่แม่นบ่ค่อยเผ็ดเพิ่นตำพริกบ่ค่อยให้มันแตกนะจ๊ะแล้วก็ใส่ พริกแห้ง ผสมกับพริกสด ย่านปลายอมแสบปาก <laughs>
แซ่บแท้
ขนมเส้นเพิ่นมันบ่ออกจากกัน
เหนียวนุ่มจ้ะ
แซ่บปะ
เนี่ย
บางพูดไปละ
เป็นอย่างนี้
มาเจอจ้าแทกโครงไก่น้ำฝนแซ่บแซ่บ <laughs> เนื้อไก่ฝนไม่ค่อยกินมันได้หรอก
กินแต่ดูกมัน <laughs> อันนี้หันไว้ใหญ่
เอาเนื้อไว้อย่าไปยอม เอาเนื้อไว้อย่าไปยอมแล้วครับ ยันแต่เพิ่นญาติเรา จังคันให้กินเนื้ออกกับซี่โครงไก่จ้ะเลือกกินซี่โครงจ้ะเนื้ออกไก่บ่กิน
เนื้อมันหลายโพดจ้ะ
มันบ่ได้หยัง
มันเป็นอย่างกรอบๆ
เพิ่นมักกระเทียมจ้ะเราจั่งไปอบ นัวๆหอมๆ นี่อันนี้เนี่ยจ้ะข้าวโพดอ่อน แอะไหม แอะแอะ หอม ไปยอมให้ละ
อืม ลูกว่าบ่เผ็ด
แล้วก็พริกแห้ง มื้อนี้พากินแซ่บไปซื้อจากบ่อนพากินอิ่มนั่นน่ะ บ่เอาข้าวจ้ะบ่กินข้าว เห็ดหูหนูกับบักถั่วนี่แซ่บ ปากมัน แทะไก่มวนเลยฝน แห่นไก่กระดูกไก่ทวนๆ
กันดูไก่มอน
ลมพัดฝนตกแต่
ลมหนาวนี่แหละ
เริ่มแล้วจะผู้ใดถามว่าหนาวไป มื้อนี้ทรงเย็นแฮงนะ แต่ก็บ่เท่าใดจ้ะ ยังอาบน้ำได้อยู่ มากินข้าวเนาะ
อืม
เดี๋ยวก็น้องอักกินไผกินมันจะเงียบมิดจีเลย
มาคุยกันแล้วมัน
ซ้ำเอา ฝนมันพาหมู่กินตำตัวแล้วมัน พาหมูกินแฮนดูไก่กับจัก
เดี๋ยวแล้ว มันเห็นกระดูกไก่เนาะ
แฮนกระดูกไก่บ่ไปใส่เถอะ แซ่บเด้อจ้ะลองเบิ่ง กับบักถั่วใส่ถั่วลันเตาลวก กับเห็ดหูหนูลวก มาใส่ตำซั่วแซ่บเลยจ้ะ ฝนก็ไปลักไห้หลายเทื่อละ
หน้าหนาวมันไห้ไว้อยู่แล้วล่ะ
เผ็ดๆจักหน่อยเนาะ
<laughs> เผ็ดๆจังเลย
เผ็ดๆจักหน่อยนี่หายแล้ว
อืม
ฝนจะไปเฮ็ดงานแล้วฝนก็รู้สึกเศร้าๆอ่ะ
อิหยัง
มันสิไกลแย่เจ๊
<laughs> มีกันเลยบ่ได้ ฮอดแย่ที่แต่
อยู่บ้านโดนโพดนะฝนบ่เคย
ไว้เนี่ย
อันนี้ฝนอยู่โดนสุดละอยู่8 เดือนบ่ปะ8 หรือ 9 เดือน
8-9 เดือน
เนาะท้องฮ้องอีกแล้ว
มันเป็นหยังเข้าใส่มันจะบอกนะ
ประจำบ่ายบนเข้าใส่เจ้าของ ตั้งแต่เฮ็ดงานเป็นอาจารย์ก็ไปเฮ็ดงานตลอดแล้วก็มาอยู่บ้านบ่เคยเกิน2 เดือนจักเทื่อจ้ะแล้วก็หาแต่เรื่องไปเฮ็ดงานคือเก่าอยู่บ้านบ่ได้บ่มีเงินใช้ที่ฝนว่าฝนอยู่บ้านบ่ติดบ่ติดแต่บ่แม่นดอกจ้ะฝนก็เว้าไปจั่งซั้นล่ะแต่ที่จริงแล้วคืออยู่บ้านแล้วมันบ่มีเงินใช้คันบ่ได้เฮ็ดงานมันก็บ่มีเงินใช้แล้วจ้ะมันก็ต้องไป หาเงินมาให้พ่อแม่ใช้นั่นแหละเหตุผลที่ฝนว่าฝนอยู่บ้านบ่ติดมีเทื่อเนี่ยจ้ะที่อยู่บ้านได้โดนสุดเลย8-9 เดือน
อืม
อาจจะเป็นเพราะว่าฝนเฮ็ด YouTube เนาะมันก็มีเงินเข้ามานิดหน่อยอะจ้ะเข้ามาพอได้ใช้แต่ว่ามันก็บ่พอนะต้องไปนี่แหละจ้ะณโดนสุดละเท่าที่มีชีวิตอยู่ฮอดเฒ่า
แค่กระเดือน2 เดือน
แค่เดือน2 เดือนอันนี้8-9 เดือนแล้วที่จริงก็ยอมต้องเอิ้นขวัญให้ฝนแล้วตรงนี้
อ่ะ
มาเด้อขวัญเอ้ยแล้วฝนอยู่บ้านได้โดนคอไก่กันป้ายอมหันข้างให้ละ
หันข้างแล้ว
ฝนมาหามาคลิปหน่อยแล้วแค่นี้ฝนไปก่อนขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะแซ่บจ้ะ